ก็ขอกล่าวสวัสดีเซนงานที่หน้าทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็พบกับผมหลังจากที่ไม่ได้พบกันมานานนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ว่างลงคลิปเท่าไหร่นะครับ เออก็แล้วก็ไหนๆอพอลโลก็เข้าพอดีนะครับ เออ ก็ มา ก็มาดู skill อพอลโลดีกว่านะครับว่าเออมันเจ๋งยังไงครับ ก็ต้องต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าจะไม่ค่อยได้ลงคลิปแบบถี่มากสักเท่าไหร่นะ แต่ก็จะพยายามลงให้เต็มที่เลยนะครับ เออ อ่ะ โอเคไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปดู skill อพอลโลดีกว่านะครับอพอลโลจะมี skill อยู่สองชุดเนาะเดี๋ยวจะอธิบายแบบให้เข้าใจแต่บางอันจะไม่ บางอันผมยังไม่เข้าใจนะแต่ผมแต่ผมจะไปหาข้อมูลมันก่อนนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับอพอลโลจะสร้างความเสียหายกับศัตรูเดี่ยวเนาะหนึ่งตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็จะลดความเร็วอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็อ่า damage เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ความเร็วจะลดอีก สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage เพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์นะทุกๆ stack เผาไหม้นะครับผมส่วน skill ชุดสองของอพอลโลนะครับก็คือจะสร้างความเสียหายกับศัตรู หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สร้างอัตรา damage อีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูในทุกๆ turn เป็นจำนวนสอง turn นั่นก็คือเผาไหม้นั่นแหละ และ ถ้ามีเอ่อ stack เผาไหม้จะใช้เพลิงโชติช่วงเท่ากับ stack เผาไหม้และจะ refresh ระยะเวลาของเผาไหม้เนาะอืมประมาณนั้นนะครับอ่ะ skill ที่สองนะครับไม่ไม่งงเนาะ skill ที่สองนะครับผม skill ที่สองครับสร้างความเสียหายเป็นแบบ เค เอส ซี เอช เนี่ยยังไงอันนี้คือผมยังไม่เข้าใจครับยังไงเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมันก่อนถ้าผมหาข้อมูลพบแล้วผมจะเอามาบอกทุกคนเดี๋ยวผมจะเม้นไว้ใต้ด้านล่างเนาะว่ามันมันเป็นการสร้างความเสียหายแบบไหนนะครับ เอาง่ายๆแต่มันเป็นการสร้างความเสียหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเออเออ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับผมและจะ ศัตรูทั้งหมดจะได้รับ burn หนึ่ง stack นะครับแล้วก็จะ refresh ระยะเวลาของ burn ด้วยนะคือการเผาไหม้ฮะ แล้วก็ศัตรูก็จะได้รับ blind ด้วยนะครับอืม แต่ละ stack ของ blind เนี่ยจะทำให้ศัตรูมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อโจมตีเนี่ยจะพลาดเป้านะครับผมเออ แล้วก็ ทุกๆการพลาดเป้าไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือว่าการใช้ skill เนี่ยจะไม่เกิดผลใดๆเนาะไม่เหมือนแบบโจมตีปุ๊บแล้วหลุดปุ๊บ ไปโดนตัวอื่นอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่เกิดผลอาจจะคล้ายๆแบบเออ เคียวโกอ่ะเอออาจจะคล้ายๆเคียวโกประมาณนั้นนะครับมั้งนะแต่ต้องไปดูในเกมนะครับผม skill ที่สองของชุดที่สองครับหลังจากแปลงร่างเนาะ ก็จะสร้างความเสียหาย สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูทั้งหมดเลยนะครับเออแล้วก็ทุกๆหก stack ของเพลิงโชติช่วงจะเพิ่มหนึ่ง stack ของ stack เผาไหม้เนาะ แล้วก็เอ่อหนึ่ง stack เผาไหม้เนี่ยจะสร้าง จะเพิ่ม damage ให้กับ skill นี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องมีทุกแต่ต้องมี stack เผาไหม้เยอะๆเนาะ stack เผาไหม้จะเยอะ แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ stack ของเพลิงโชติช่วงเนาะทุกๆหก stack นะครับเดี๋ยวใน stack การเก็บเพลิงโชติช่วงเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ skill อื่นกันนะครับผมอ่ะ เข้าใจเนาะมา skill ที่สามครับผม skill ที่สามนะครับเมื่ออพอลโลเนี่ย อ่าเริ่ม turn มาแล้วอพอลโลจะอยู่ในสถานะ อ่าบนรถม้าของเขาจะลดความเสียหายลง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า และนะครับสร้างพื้นที่พื้นที่หนึ่งขึ้นมาเนาะเมื่อศัตรูเนี่ยโจมตี Saint ฝ่ายเราทั้งหมดนะครับผม อ่า Saint ฝ่ายศัตรูเนี่ยจะ ติดเผาไหม้หนึ่ง stack แล้วจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติดเผาไหม้อีกหนึ่ง stack เนาะแต่ละ stack เผาไหม้กับไอ stack ไอ blind ตาบอดอะเออ บนอ่าเฮลิออสเนาะ ศัตรูเนี่ยจะมีโอกาสได้รับผลเนี้ยเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจากหก เจ็ดสิบ แปดสิบอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมและ ศัตรูเนี่ย อาจะได้รับ damage เพิ่มอีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือ damage เผาไหม้ที่มาจาก stack เผาไหม้ของอพอลโลนะครับเมื่อกดใช้ skill นี้ skill นี้จะเปลี่ยนไปใช้ skill ชุดที่สองนะครับมา skill ชุดสองนะผมจะอธิบายสั้นๆเนาะเมื่ออพอลโลกดใช้อพอลโลจะล้าง stack เผาไหม้บนศัตรูทั้งหมดนะคือจะระเบิดบึ้มสร้างอัตรา damage หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และ ทุก stack เผาไหม้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเพลิงโชติช่วงนะครับและเมื่อเปลี่ยนเป็นเพลิงโชติช่วงเนี่ยอพอลโลจะได้รับ turn เคลื่อนที่ทันทีนะครับผมอ่าศัตรูนะครับที่ใช้พลังงานเนาะอืมศัตรูที่ใช้พลังงานแต่ละเม็ดพลังงานที่ศัตรูใช้ครับก็ศัตรูก็จะได้รับเพลิงโชติช่วงเนาะก็คือสร้างอ่าไออัตรา damage หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละอ่าในทุกๆ turn เนาะเป็นจำนวนระยะเวลาสอง turn และถ้า stack เพลิงโชติช่วงไม่พออันนี้ผมไม่รู้ว่า stack มันเท่าไหร่ผมอ่าทุกคนลองไปย้อนฟังผมก็ได้นะ <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเอาง่ายๆคือถ้า stack มันไม่พออ่ะมันจะไม่ไม่ไม่ใช้การล่าโจมตีคือศัตรูจะไม่ได้รับผลอะไรประมาณนั้นเลยครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงไอ้ stack เพลิงโชติช่วง stack เผาไหม้เนี่ยอพอลโลผมว่ามันเก็บง่ายๆนะเออ มา skill ที่สี่เลยดีกว่านะครับหวังว่าจะไม่งงกันเนาะ อ่ะส่วน skill ที่สี่นะครับ เมื่ออพอลโลอยู่ในสถานะนี้ก็คือน่าจะเป็นสถานะรถม้านี่แหละนะเออเพราะว่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก็คือเมื่ออยู่ในสถานะนี้นะครับอพอลโลเนี่ยจะไม่ได้รับ เอฟเฟกต์ถูกควบคุมใดๆเนาะเออจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์แต่น่าพวกน่าน่าจะเนรเทศหรือว่า ไม่แน่ใจอ่ะ stun ไม่รู้จะโดนด้วยหรือเปล่านะครับเออแต่ว่าอพอลโลจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์ควบคุมใดๆเมื่ออยู่ในสถานะนี้เนาะและเมื่ออพอลโลถูกโจมตีครับอพอลโลจะได้รับ stack เทพอำนวยเนาะทุก stack เทพอำนวยเนี่ยจะ เพิ่มอัตราการลด damage ให้อพอลโลอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆ stack นะครับและเมื่อ stack เทพอำนวยครบแปด stack อพอลโลจะลงมือเพิ่มเติมน่าจะเป็นเอ่อได้รับ turn เพิ่มเนาะเออและเมื่อได้รับ turn เพิ่มแล้ว stack เทพอำนวยจะถูกล้างนะครับ มันบอกว่าเนี่ยรอยทางของเฮลิออสเนี่ยคือมันน่าเน้นย้ำด้วยน่าน่าจะเป็นการที่ต้องอยู่ในสถานะรถม้าเท่านั้นนะครับถึงจะได้รับ เอ่อ เอฟเฟกต์นี้เนาะเออประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับอ่า skill ชุด <coughs> สอง passive เนี่ยผมก็คืออพอลโลเนี่ยมันมันเป็นการอธิบายเอ่อ stack เพลิงโชติช่วงของอพอลโลเนาะแต่ละ stack เพลิงโชติช่วงนะจะได้รับโบนัส damage คูณสิบนะครับเออคือแบบมันดีอ่ะดีดีมันมันแรงเนาะอืมถ้าแค่เก็บ stack อะไรพวกนี้เยอะๆนะครับแล้วมันอพอลโลมันเก็บง่ายอยู่แล้วแหละนะครับผมถ้าหาก Saint ที่มีเอฟเฟกต์เผาไหม้ลงมือนะครับอพอลโลเนี่ยจะได้รับเพลิงโชติช่วงมาเนาะหากครบแปด stack นะครับอพอลโลเนี่ยจะเพิ่ม damage อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะคูณ stack เผาไหม้ใส่ศัตรูที่มีเอฟเฟกต์เผาไหม้นะครับไม่งงเนาะเออประมาณนั้นคือศัตรูที่มีเอฟเฟกต์เผาไหม้คือจะโดนอพอลโลแน่นอนอ่ะคือเออโดนโดนแน่นอนคืออพอลโลเป็นสายเสริม damage คือเป็นสาย damage ที่ผมว่าจัดจ้านดีนะเออถ้าถ้าอ่านแล้วอ่ะอืมอ่ะส่วน rune ก็ไปหาใส่เองนะไอ้คอสโมตรงกลางอ่ะสำหรับผมก็สิ้นคิดโคตรสิ้นคิดเลยครับเพราะว่าคิดอะไรไม่ออก <laughs> จริงๆมันมีอะไรที่มันดีกว่านี้เนาะเพิ่ม damage เพิ่มอะไรก็ว่าไปนะครับมีมีที่เข้ากับอพอลโลเยอะมากนะครับอ่ะเอาเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเกมที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตาแรกของเราในวันนี้นะครับเออมาดูกันว่าอพอลโลเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแม่ฝั่งตรงข้ามก็โอ้โหตัวก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะทุกคนไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าอพอลโลเนี่ยมันเป็นสายยื้อนะครับเอาจริงถ้าดูดูจากรูปการแล้วอพอลโลได้เป็นสายยื้อนะครับกลางอาณาเขตลูกฉันเป็นคนดีไปหนึ่ง step นะครับอู้ไม่เป็นไรครับต่อมาก็นี่เอาไว้ที่ตัวนี้เลยเผื่อโดนตีนะครับต่อไปก็คือเดี๋ยวเรามากางอาณาเขตแบบเอ่อลูกฉันไม่ผิดลูกฉันเป็นคนดีไปอีกหนึ่ง step นะครับเพื่อทำการแชร์ damage เนาะเพราะว่าผมไม่รู้นะว่าอพอลโลเนี่ยเป็นสายแบบ damage แบบจัดจ้านขนาดนั้นเลยหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเนาะส่วนเจเปิลก็เอามาอ่าเพิ่มเอฟเฟกต์เผาไหม้นิดหน่อยครับแต่แต่ไม่รู้ว่ามันจะเหมาะสมหรือเปล่านะเออผมว่าจริงๆบัลล็อกไม่ก็คังโฮน่าจะโอเคกว่าครับกลางโลให้ไปหนึ่ง step นะครับเดี๋ยวเขาตีโอเนรอสเรานะอ่าเอาละตามคาดไว้จริงๆครับเขาใส่เราแน่นอนนะครับอ่ะทำการใช้ skill สองโจมตีไปก่อนนะครับของร่างบนรถม้าเนาะเออผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับเออเผื่อศัตรูเขาติดปลายอะไรด้วยนะครับอืมโอ้โหเดี๋ยวผมกลัวมากเลยนะตัวเนี้ยจริงๆโยมะเนี่ยน่ากลัว อืมโอ้โห ทำการ เอ่อ เดี๋ยวดู บอกตัวไหนอันตราย อ่ะน่าจะเป็นโยมะนะสำหรับผมนะตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นโยมะแหละเออ อ่ะไปก่อนไอ้น้องชาย ไม่งั้นเราไม่รอดแน่นอนครับเพราะโยมะนี่ยังไงก็แรงอยู่เป็นยังค่ำเนาะเออ นั่นไง โอ้โห นี่นี่ถ้าแบบเราไม่เอาโอนลอสบล็อกนี่คือแบบจบไปแล้วนะเนี่ยเออ แล้วก็เตรียมตัวโดนก็อตชูล่าเขา เอ้ยอะไรนะไม่ใช่สกอร์เปียนมิโล ก็อตคอสมิโลนะครับ อุ้ยนี่นี่โดนเผาวะเนี่ยอันนี้อันนี้คือโดนเผาวะ อือ อือ เราแตกเต็มโคตรไวอ่ะดีโดนโดนบึบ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 เลยอะ แต่ว่ายังไม่เห็นผลเท่าไหร่นะเออเรายังไม่เห็นผลอ่านี่ไง พอ stack ครบปุ๊บเราก็จะระเบิดกันนี่ แต่ก็ อืมยังไงอะ งั้นลอง skill สองอัดไปบึ้ม อืม พี่ไม่ได้รู้สึกว่าแรงอะหรือว่า stack เรายังไม่พอวะ ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนเอ้ย โอเนลอสฟาดตายห่ากันหมดเลยเหรอ อ่ารอดรอดครับรอดรอดรอด กลัวว่าไม่รู้ดิอ่าไม่เป็นไรครับให้เขาฮิวอะไรไปก่อนเนาะโอ้โหเรียบร้อยครับ ไปแล้วฮะหลายตัวเลยฮะ ไปแล้วอือหือ แล้วก็ โดนจิ้มไปแล้วไม่เป็นไร เออค่อยว่ากันใหม่ ลูกฉันเป็นคนดี หนึ่ง step แล้วก็วางไปไม่ต้องอะไรมากครับแล้วก็ อ่ะเปิดไปไม่อะไรมากครับ อืมตอนนี้เราน่าจะ win win แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นความเจ๋งอพอลโลเลยอะยังไงดี เดี๋ยวโยมะเคลื่อนที่แน่นอนครับวาง วางดาวไปหนึ่ง step บึกบัก แล้วก็ อืมยังไม่เห็นข้อดีอพอลโลเลยแป๊บนึงนะผมผมต้องหาข้อดีอพอลโลมาให้ได้เลย เพราะผมที่ผมเท่าที่ผมตีเมื่อกี้อาจจะเป็นเพราะ stack อะไรมันยังไม่เยอะก็ได้นะเออ เลยแบบ เท่าที่เห็นโอ้โหดูมันฮิวอืมฮิวแล้วดูมันฮิว โอเคเขา เอ่อเปิดอมตะไปแล้วนะครับ อืม เอาสิ มาอ่ะลองอีกสักทีหนึ่งได้ไหม ลองอีกสักทีหนึ่งดีไหม อือ ทุกคนว่ามันแรงปะ หรือว่าเผาไหม้หรือว่าอะไรยังยังไม่พอ อืม อืม อ่ะ mark ไป ยังยังผมผมว่าผมยังไม่เห็นผลกับอพอลโลอ่ะ เดี๋ยวเราดูตาที่สองเลยดีกว่า เพราะว่ารอบนี้น่าจะจบไวค่อนข้างไวอยู่นะ เพราะว่าเออน่าจะไม่เหลืออะไรแล้วแหละตอนนี้ อัดไป ถ้าถ้าติดมึนงงนี่น่าจะดีมากเลย เออจิ้มฝั่งตัวเองน่าจะมันนะ บูบับบูบับบูบับที่จะตายเพราะไอ้พวกนี้ก่อนไหมเนี่ย จริงนะ ฮึบ วางไป อ่ะ ลอง ลอง โยมะ ก็ไม่ได้แรงอ่ะ หรือว่ามันยังไม่พออ่ะ <laughs> เออโอเค <laughs> อ่ะไปดูตาที่สองเลยดีกว่าครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตาที่สองของเรากับการดึงความสามารถของอพอลโลออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็เลือกโหมดพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวมา แล้วก็เปิดเอ่อลดการใช้เม็ดพลังงานให้กับตัวของโอเนลอสนะครับ เออ มันจะได้ทุบ มันจะได้ทุบสักสองทีเนาะตามันจะได้เต็มเร็วๆนะครับผม มา ต่อไปกลางอาณาเขตลูกใช้เป็นคนดีไปอีกหนึ่ง step เพื่อทำการแชร์ damage เนาะ เพื่อแบบอพอลโลมันจะได้แบบแรงขึ้นทันตาเห็นอะไรแบบเงี้ย เออ จริง แล้วจากนั้นก็คุม คุมหนีเลยดีไหม เพราะผมกลัวว่าผมจะ เดี๋ยวนะ ดูลำดับก่อน อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยคุมก็ได้นะ เพราะว่ายังไงผมก็ยังเร็วกว่าอยู่ดีนะครับกลางอาณาเขตลูกใช้เป็นคนดีไปอีกหนึ่ง step นะครับ เพื่อเพิ่มการใช้เม็ดพลังงานนะ เพราะทีมเราเนี่ยค่อนข้างใช้เม็ดพลังงานค่อนข้างเยอะเนาะ เออ มา ก็คุมหนีไปเลยดีกว่านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโอเนลอสมันไม่ทุบเนาะ ผมกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะเอาฮิปนอตแบบเสกหลับ เออ เดี๋ยวมันไม่ทุบนะครับ <laughs> โอเค ต่อไปก็ step เลยนะ แอปเปิลทองคำครับ ผมว่าผมจะใส่ฮิปนอตฝั่งตรงข้ามเนาะ อืม ให้แบบฝั่งตรงข้ามเขาตีฮิปนอตจนตายไปเลยนะครับ จะได้แบบลดภาระผมนิดหน่อยนะครับ เออ ขี้เกียจโดนนะครับ ไม่งั้นทีมเราเป็นทีมแบบที่มีตัวที่มี skill ล่าโจมตีอ่ะ คือ skill นอก turn ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าโดนฮิปนอตเสกหลับไปเนี่ย คือเราจบเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วหนึ่ง อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เฉยๆอยู่ เฮ้ย เขา auto ไปได้หรือว่าไงอ่ะทำไมเขาใส่ให้ตัวนี้อ่ะ skill สองอัดไปก่อนหนึ่ง step นะครับ ไม่แรงนะครับ ผมว่า skill นี้เป็นการเก็บ stack ซะมากกว่านะครับ skill นี้เฉยๆเนาะ ไม่แรง ไม่แรง เออ ไม่แรง น่าจะเอาไว้แค่เก็บ stack นะครับ เพราะว่าตัวมันตัวยื้ออยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องไป turn สองนะครับผม มา อืม อึกอักโดนตี โอ้โห stack เต็มโคตรไวดู เอาดิ เห็นไหมล่ะ งั้นเราก็มาบึ้มกันเลยดีกว่าทุกคน บึ้มกันหนึ่งที เรียบร้อยแล้วก็แตกทอเต็มพอดีแล้วเราก็โดนบึ้มคืนพอดีครับ แล้วก็เราก็ mark เป็นหนึ่ง step ครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราจะเอาคืนอีกหนึ่งดอกพอแตกโยนไปเขาเต็มพอดีแล้วก็โดนคืนเปี้ยงไป โอ้โหนี่เล่นแลกกันไปแลกกันมาแบบนี้มันถึงจะมัน โอ้โห บอกเลย เนี่ยผมไม่ mark นี่ก็น่าจะตายห่าไปตั้งนานแล้วเนี่ย มา เออ ก็ อืม ผมได้ mark สองรอบแน่นอนใช่ไหมแล้วก็น่าจะพอดีด้วย เออ น่าจะพอดีกับ stack ด้วยอะคือแปลงร่างพอดีอะเธอเนี้ยจริงโหเร็วมาก มา ปึ้งป้างเรียบร้อยไปหนึ่งตัว แล้วก็ เอ่อ mark ซ้ำมั่วไปหนึ่งตัวตัวไหนก็ได้ จัดไปเลย นี่ อ่ะ แปลงร่างครบกันแล้วก็น่าจะแตกแล้วก็น่าจะตายพอดีอ่ะ อืม เรียบร้อย ต่อไป ก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมว่า stack เต็มเต็มไวนะดูดิ เห็นไหม เปี้ยงป้างพลังดินระเบิด โหเจ็บไปเลยเป็นไงล่ะ แล้วก็ stack แล้ว stack เต็มพอดีแล้วก็บึ้มไปอีกหนึ่งที โอ้โห จะตายแล้วครับ แล้วสุดท้ายแล้วก็บึ้มใหญ่ไปอีกหนึ่งรอบ แล้วก็จบสิ้นนะครับ จบการรีวิวอพอลโลเพียงเท่านี้ เออ สุดท้ายก็ได้ตาดีๆแล้วหนึ่ง step เอาโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ท้ายเกมดีกว่านะครับ เอ้ยท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะสรุปอพอลโลนะครับสำหรับผมก็ผมว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ เออ เป็นตัวที่เป็นตัวเกมยื้อชั้นดีอ่ะ จริง ผมว่าถ้าเป็นตัวเกมยื้อยังไงตัวนี้ก็โหดนะ เพราะว่ามันมี พวกเผาไหม้ มีการสถานะ มีลด damage มีแบบ เออ ถ้าแบบ stack เผาไหม้ถึงเกณฑ์ก็สามารถระเบิดบึ้มได้เนาะ เออ มัน มัน มันเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะ ก็สำหรับใครที่สุ่มได้ก็ถือว่าโชคดีไปสำหรับผมสุ่มไม่ได้นะครับ เออ ไม่ไหวจริงๆครับ เออ ดาวไม่พอด้วยครับ น่าจะเจ็บมาจากตัวอื่นด้วยครับผม เออ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ใครจะสอบถามเรื่องอะไรก็เมนไว้ที่ใต้ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ฝากกด subscribe ด้วย